ญิ๋งญิ๋ง ศรุชา สนามแข่งรถค่ะ เล่าในช่วงของการเกิดเหตุนะคะ ตอนนั้นน่ะเป็นการเหตุที่รถอัดเข้ากับกำแพงยางรถด้วยความเร็วค่อนข้างสูงค่ะ สาวญิ๋งญิ๋งออกมาโพสต์ภาพแข่งรถที่พังยับเยินเลย หลังจากที่เกิดเหตุขัดข้อง รถที่ขับตรงเข้ามา ขับเข้าไปอัดกับกำแพงยางรถโดยความที่แบบว่ามาด้วยความเร็วสูงด้วยแล้วค่ะ โชคดีที่ได้รับบาดเจ็บน้อยนิดทำเอาหลายคนตกอกตกใจกันไปสำหรับดาราสาวนักแข่งรถหญิง อย่างญิ๋งญิ๋ง ศรุชา โดยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพรถแข่งที่พังยับเยิน หลังจากเหตุขัดข้อง รถที่ขับนั้นอัดเข้ากับกำแพงยางรถด้วยความเร็วสูง เธอได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมบอกว่าเลื่อนดูฮะ เปิดประสบการณ์สุดทางตรง อัดเข้ากับกำแพงยางรถด้วยความเร็วค่อนข้างสูง เพราะว่ามีเหตุขัดข้องนิดหน่อยถ้าเป็นกำแพงเพียวๆก็น่าจะมีสะดุ้งแหละ แต่ต้องขอบคุณพี่ๆทีมช่างกู้กลับให้ทันลงแข่งในเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ถามว่าเจ็บไหม ได้รอยช้ำที่เข่า และแผลที่คอเล็กน้อย แล้วก็ทุกอย่างปลอดภัยดีค่ะ สบายดีจิ๊บจิ๊บแน่นอน แม่น่ะไม่เห็นภาพรถนี้พร้อมกับทุกๆคน แม่ได้เห็นภาพรถนี้พร้อมกับทุกๆคน แฮชแท็กเล่าให้ฟังสนุกๆไม่ดราม่านะ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ